กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะเดี๋ยวย้ำกติกาที่หนึ่งสำหรับใครที่อยากจะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตานะก็ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง
ครับ
SMS นะคะพิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลวันวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดรวมไปถึงคำถามนะคะส่งมาที่ 4221606 นะคะส่วนใครอยากจะพูดคุยกันสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้ 2 หมายเลขด้านหน้านี้เลยนะคะ
ครับ
024960493 และ 024960494 นั่นเองนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพบรรยากาศในการแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนะเริ่มต้นตั้งแต่ขบวนแห่
จ้ะ ครับ
จนถึงณสถานที่ก็คือเหนือเขื่อนลำตะคองนี่เองฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ชมภาพกันต่อนะคะเพราะว่าครั้งนั้นนะคะก็ได้กราบนะคะนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า108 รูปนะคะมาสวดเจริญชยคาถาด้วยเราไปชมภาพบรรยากาศดีกว่าว่าพิธีกรรมนะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมเลยค่ะ
ครับ
องค์พระพุทธรูปปาฏิหาริย์จอมราชันองค์นี้นะครับ
ที่ทางสงฆ์นะคะก็ ได้กราบนะคะนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้านะคะ
สร้างขึ้นจาก บุญของทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะครับ
108 รูป รวมไปถึงเจ้าคณะตำบลนะคะก็เดินทางมาเพื่อที่จะร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะในการสวดชยันโตนะสวดเจริญชยมงคลคาถานี่เอง ทั้งผู้คนมากมายนะคะที่ได้เข้าร่วมพิธีวันนั้นเนี่ยก็รู้สึกถึงความปลาบปลื้มใจ
นะคะตอนนี้แขกผู้มีเกียรตินะคะที่เดินทางมาอยู่ณบริเวณพิธีนะคะ
และถึงความปลื้มปิติด้วยนะคะเพราะว่าพระองค์นี้
ก็เข้าสู่ในส่วนของพิธีใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนรอคอยนะคะที่จะเข้าสู่ในส่วนของพิธีด้วยกัน
และค่ะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะทุกคนที่มาณบริเวณที่แห่งนี้นะคะมีทั้งความปลื้มปีติใจ แล้วก็นะคะทุกคนรอคอยที่จะถึงวันนี้มากๆนะคะสำหรับองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนะคะซึ่งมีความสูงถึงนะประมาณ 16 เมตรด้วยกันแต่อาจารย์ก็ได้ทำพิธีในบางส่วนนะภายในพริบตาเนี่ยแหละค่ะฟ้าเปิดแล้วนะคะร่วมกันมานะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้
ครับ ครับ
ที่บอกว่าฟ้าเปิดเมื่อสักครู่เนี่ยเพราะว่า
มีขบวนที่ใหญ่
ช่วงสายๆนะคะก็มีในการทำพิธีสวดด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะคะอธิบดีกรมชลประทาน มาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะคะก็มีการจุดธูปเทียน บูชานะคะ ครั้งนี้นอกจากที่จะได้รับเกียรตินะคะจากเหล่าทหารหาญกล้าที่เป็นศิษย์มีครูแล้วเนี่ยนะคะก็ยังได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมชลประทานด้วยนะคะตั้งแต่ไปพูดคุยกันท่านก็มีความยินดีมากนะคะก็ได้มีการเปิดกรวยถวายนะคะพระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงของเราด้วย อันนี้แหละค่ะพันพุ่มนะคะก็มีพันเอกเอกชัยหานภูมิวิทยานะคะรองอำนวยการโรงงานวัตถุระเบิดทหารกรมการอุตสาหกรรมทหารกระทรวงกลาโหมนะคะพันเอกเพิ่มศักดิ์รอบจังหวัดรองผู้อำนวยการสำนักงานอาเซียนสำนักงานนโยบายและแผนกลาโหมพันเอกสมบูรณ์เกตอินนะคะผู้อำนวยการกองโครงการและงบประมาณกรมยุทธการทหารบก
ลำดับต่อมา ลำดับต่อมานะคะ
พันเอกรุ่งโรจน์ถุงเป้านะคะนายทหารปฏิบัติการประจำจังหวัด
ลำดับต่อมานะคะขอกราบเรียนเชิญพันเอกรุ่งโรจน์ถุงเป้า
ทหารบกสระบุรี แล้วก็มีพันเอกยุทธพรสุบรรณภาสนะคะนายทหารปฏิบัติการประจำศูนย์การทหารม้า
ลำดับต่อมานะคะขอกราบเรียนเชิญพันเอกยุทธพรสุวรรณภาคนายทหาร
พันเอกสุรพงษ์ชำนิยันผู้อำนวยการกองกรมสารบาลทหารบก นี่แหละค่ะคุณหน้าคุณตากันนะคะก็จะเป็นเหล่าทหาร
ลำดับต่อมานะคะขอกราบเรียนเชิญพันเอกสุรพงษ์ชำนิยัน
หาญกล้าของเรานะคะที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมไหนก็ตามนะคะก็จะเดินทางมาร่วมพิธีกรรมทุกครั้งนะคะแล้วก็เป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันของเรานะคะก็เราสร้างขึ้นวัตถุประสงค์เองเนี่ยก็เพื่อที่จะถวายเป็นราชกุศลแด่
ลำดับต่อมานะคะ
ครับ
พ่อหลวงของเราแล้วก็รวมไปถึงสืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณบัณฑิตวิทยากุลค่ะ
ฉะนั้นที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้จะอยู่ไปชั่วกาลประวสานชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยหลังจากนี้ใครเนี่ยใครมีลูกมีหลาน พาเขามากราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันณบริเวณแห่งนี้นะคะบอกได้เลยว่าทุกคนได้
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณสุรประทายวิทยากุล ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณนลินีนินรงค์
เป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นคนสำคัญในส่วนของพิธีนี้ร่วมกันนะคะ
ลำดับต่อมานะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญกำนันวิทูลสินทองค่ะ
อันนี้คุณตายนะคะนลินีก็เป็น เจ้าของตลาดเซวัน นะเดินทางมานะก็มาร่วมพิธีร่วมกันแล้วก็คุณศศิกรชันเศรษฐ์นะคะประธานบริหารสายธุรกิจรายการโทรทัศน์บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณธำรงศักดิ์วงศ์สุวรรณ
ผู้บริหารใจดีของเราค่ะที่เดินทางมาร่วมพิธีกับทุกครั้งเลย และคุณธำรงศักดิ์วงศ์สุวรรณชัยนะคะผู้บริหารบริษัท Miracle Channel นี่เอง
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณปรีดาปัต ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณอุบลรัตน์สิงห์ไพ
นี่ก็อีกหนึ่งผู้บริหารนะคะคุณน้องอุบลรัตน์นี่เองนะคะคือ
และลำดับสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญคุณ
วันนั้นเนี่ยทุกคนนะคะก็ อยู่ในพิธีเนี่ยร่วมกันเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์เห็นถึงในส่วนของพิธีอันเข้มขลังด้วยนะนี้คุณพรวลัยนะคะก็เป็น เจ้าของโรงหล่อพระนะคะที่นำพระมาเข้าร่วมกันด้วยแล้วก็นี่ค่ะกำนันวิทูลลุงกำนันวิทูลสินทอง ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่นะคะก็เห็นอาจารย์ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยได้ไปประชุมงานมาโดยตลอดวันนั้นท่านก็มีความปลาบปลื้มยินดีมาร่วมพิธีร่วมกัน ในส่วนของพิธีสงฆ์นะคะก็จะต่อด้วยในส่วนของพิธีนะคะในการเสริมสืบชะตาให้กับทุกท่านนะแล้วก็เป็นพิธีการบวงสรวงนั่นเองโดยอาจารย์ฐานเลขจิต ทุกท่านวันนั้นพร้อมใจกันเป็นอย่างดีน้อมใจกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ด้านนั้นก็คือนายอำเภอทางสีคิ้วนะคะท่านขับรถมาบอกว่าได้ข่าวมาบอกว่าอยากจะมาร่วมงานยังไงก็ต้องมานะเดินทางมาถึงก็มาเจอกัน
ครับ
นี่คือภาพความสวยงามภาพบรรยากาศและภาพที่อยู่ในใจของทุกคนนะคะที่จะตราตรึงอยู่ในใจร่วมกัน มากนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณโรงทานด้วยนะคะประมาณ15โรงทานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนรายการเองนะคะรวมไปถึงพี่ๆนะคะที่ อยู่ที่บริเวณเขื่อนลำตะคองบอกทราบว่าจะมีพิธีสำคัญแบบนี้ทราบว่ามีผู้คนมามากมายเขาก็ตั้งใจว่าอยากจะมาเปิดโรงทานให้ทุกคนได้ทานอาหารร่วมกันเพราะวันนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยจนถึงประมาณช่วงหัวค่ำทุกคนก็อยู่พร้อมใจกันนะคะฉะนั้นวันนั้นใครที่ไปเนี่ยก็จะทราบเลยทั้งอิ่มบุญทั้งอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องกันด้วยนะคะอยู่กันแบบมีรอยยิ้มและฉะนั้นใครที่อยู่เส้นทางสายบุญด้วยกันนะแล้วก็ต้องเห็นแล้วนะคะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญเนี่ย เรานำมาสร้างพระเรานำมาสร้างฐานพระนะคะฉะนั้นเรามาทำบุญใหญ่ร่วมกันจิตใจก็ต้องมีการสำรวมมีการระวังกันด้วยนะคะและพระองค์นี้เป็นพระที่เราทุกคนรักกันมากนะเพราะว่าเราเห็นขั้นตอนมากันตั้งแต่แรกเลยฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะไปกราบสักการะบูชาก็อย่าลืมนะคะจะมีพระคาถาเป็นหัวใจสำคัญ
2ล้านด้วยกัน
ของพระพุทธมหาจอมราชันนะคะ
มามอบให้ กรมชลประทานในการดูแลเพื่อ
นี่ก็ได้มีการถวายพระไตรนะรวมไปถึงชุดสังฆทานเนี่ยก็ให้
สร้างเป็น สถานที่
พระในพระคุณเจ้า 108รูปด้วยกันนะคะ
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วนะพุทธศาสนิกชนท่านใดกำลังนะฮะ
วันนั้นแฟนรายการทุกคนก็ได้มีโอกาสนะได้บูชา
หางบประมาณในการจัดทำ
ทางพระไตรแล้วก็สังฆทานนะคะแล้วก็ได้นำเงินในส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะนำไปร่วมกันสร้างถนนเนี่ยหมายถึงถนนที่ขึ้นมาจากบริเวณด้านล่างประมาณ300กว่าเมตรเนี่ยก็ต้องมีมูลค่าเกือบล้านบาทเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนทางตอนนี้ยังเป็นดินแดงอยู่เลยนะเราก็ถ้าเกิดเราได้มีการทำถนนเพิ่มเติมนะมีการทำไฟประดับประดาความสวยงามเพิ่มเติม หลังจากนี้ไปที่ตรงนี้มองไกลสุดลูกหูลูกตาแค่ไหนก็จะเด่นเป็นสง่าแล้วก็สวยงามมากนะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่เลย
ของน้องทรายนะครับ
นะตอนนี้เป็นพื้นเป็น ฐานละนะคะเราจะได้มีโอกาสได้
The Face Thailand รองอันดับ3นะครับ
เดินทางขึ้นมานั่งปฏิบัติกรรมฐานด้านล่างได้กราบสักการะบูชากัน
วันนี้มีโอกาสมารำถวาย ต่อหน้าพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน
ในวันนี้น้องทรายนะคะเป็นศิษย์ครูหัตถานะคะก็เป็นรองอันดับ3ของการประกวด The Face Thailand ก็มารำถวายต่อหน้าองค์พระด้วยฉะนั้นบอกแล้วค่ะว่าพิธีครั้งนี้ ครบสูตรครบศาสตร์จริงๆพิธีการเข้มขลังมาก นะเราทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่เริ่มแรกแล้ววันนั้นอากาศดีมากจริงๆนะอาจจะมีฝนตกอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ต้องถือว่าเป็นน้ำมนต์ที่หล่นลงมาจากฟากฟ้านะเพียงแค่สิ้นเสียงสวดจากของอาจารย์ฐานเนี่ยฟ้าก็เปิดทันทีฉะนั้นคำว่าปาฏิหาริย์ครูปาฏิหาริย์พระนะวันนั้นทุกคนได้เห็นกับตาได้สัมผัสนะคะแล้วก็ได้รับทราบกันเป็นอย่างดีแล้ว
ผมขอ อนุญาตนำศิลปะในเรื่องราวของมโนรานะครับ
อันนี้ก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะที่เดินทางไกลเลย เดินทางมาจากทางภาคใต้นะคะ
เรามาเขาเรียกว่า
900 กว่ากิโล
รำ
นะคุณต๊ะกิติศักดิ์แล้วก็คุณหญิงนะคะเดินทางมาเพื่อที่จะมาร่วมพิธีสำคัญครั้งนี้ นี่ก็เป็นการรำถวายครูนะคะครูมโนราศรีครูเทพนะคะทุกๆพระองค์ที่อยู่ณบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเราทุกคนรักแล้วก็เคารพบูชาอย่างมาก แต่นี้ค่ะที่บอกว่านอกจากจะมี สิงโตทองนะเขามามอบโชคมอบลาภนะคะมาอำนวยอวยชัยแล้วมังกรทองก็เช่นเดียวกันวันนั้นทุกคนก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะคะเป็นการเบิกฤกษ์นำชัยค่ะเพราะว่าวันนั้น 14 กุมภาพันธ์แห่งความรักถัดมาไม่กี่วันเนี่ยก็เข้าสู่เทศกาลของตรุษจีนก็เป็น ในส่วนของปีใหม่จีนกันด้วยก็ควบคู่กันนะทุกคนก็มีทั้งรอยยิ้มนะคะมีทั้งความปลื้มปิติมีทั้งความปลื้มใจ อันนี้ก็เป็นพิธีการนะคะเสริมสืบชะตานั่นเองนะคะใครที่รู้สึกว่าทำไมตัวเองช่วงนี้ไม่ดีเลยนะบางคนท้อใจเหนื่อยใจเหลือเกินก็เป็นการเสริมกำลังเสริมพละกำลังให้กับตัวเอง
ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มังเทวนังขยมังคารัง สังฆังเทวนังขยมังคา เทสวาระปุรุเลวะปะคารภุม ตัสมัยสีปุรุเวสมามโห ธารุ มหากายโยโกชะภากตรุ มีพระอาทิตย์เทวา พระจันทร์เทวา พระอังคารเทวา พระพุทธเทวา พระราหูเทวา สัจวนัง อธิฐามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจวนัง อธิฐามิ ตติยัมปิ พระอังคารเทวา พระพุทธเทวา ธัมมันจะ สังฆันจะ สาธุกัง เดชเดชะบูรพา วันนี้ มีชัยตลอดกาล อันหนึ่งหากประการใด พระฤาษี ทั้ง108ท่าน จงบรรดลด้วยสัพพะ จงเสด็จมาอยู่บ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์ แก่ตัวข้าพเจ้า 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 ด้วยเถิด
จากที่มีการสวดเสริมสืบชะตานะคะโดยอาจารย์ฐานเลขจิตแล้วนะคะทุกท่านก็ได้รับนะคะดอกไม้นะเป็นสิริมงคลกลับบ้านกันไปวันนั้นนี่อยู่กันตั้งแต่เช้าเช้ามืดเลยล่ะเพราะว่าเราเริ่มต้นกันเดินทางก็ตั้งแต่ตี 5ละนะคะก็อยู่กันจนถึงช่วงประมาณหัวค่ำทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะทุกคนก็มีแต่ความสุขเพราะว่า ทุกคนที่มางานบุญแล้วมาด้วยจิตใจที่เป็นบุญจริงๆมาด้วยจิตใจที่ เราอยากที่จะสักการะบูชาทั้งองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนะรวมไปถึงใครที่รอคอยวันนี้มานานเขาบอกมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความอิ่มใจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่เดินทางร่วมสายบุญร่วมกันอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำบุญนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็น10 บาท20 บาท100หรือจะเป็นหลักพันเองก็ตามเราได้เห็นกันแล้วนะคะมาเป็นผืนดินบ้างมาเป็นเสาบ้างมาเป็นฐานบ้างมาเป็นบันไดบ้างเนี่ยแหละค่ะทุกบาททุกสตางค์เรามาร่วมกันก่อร่างสร้างสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าใครเดินทางมานะบริเวณจากกรุงเทพจะไปทางภาคอีสานผ่านเส้นมิตรภาพก็จะได้เห็นองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันตอนนี้ก็เดินทางขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาได้แต่ว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะต้องมีการดูแลกันเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แสงไฟนะคะส่องสว่างหรือแม้กระทั่ง ในส่วนของถนนหนทางเองก็ตามจะได้ขึ้นมากันอย่างสะดวกด้วย
ทรงแต่งด้วย
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสนโย ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน
ภาพนะคะพิธีอัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะและนี่ก็คือสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่เราทุกคนนะคะเป็นมีหัวใจเดียวกันหัวใจดวงเดียวกันที่เราได้น้อมรำลึกนะคะถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็รวมไปถึงองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่เองนะฉะนั้นใครที่ผ่านไปนะคะบริเวณเหนือเขื่อนลำตะคองสามารถขึ้นไปกราบสักการะบูชาได้เพราะว่าพระองค์นี้เป็นของเราคนไทยทุกคนนั่นเองค่ะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของ
ครับ ครับ
SMS กันบ้างคุณผู้ชมสามารถส่งข้อมูลเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้คุณเล็กค่ะ 27 กุมภาพันธ์ 2531 นะคะเวลาเกิดบ่ายโมง 33 นาทีวันเสาร์ถามเรื่องของการเงินหนี้สินและทำบุญอะไรดี
ผมคงจะตรวจสอบหลังวันเกิดเลยนะครับ <coughs> ย่าง 28 ก็ให้ถวายชุดสังฆทานพร้อมกับซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียน นะถวายพระภิกษุสงฆ์สำหรับในแง่ของ <coughs> ภาระหนี้สินก็ต้องเรียนว่าช่วงปีนี้มีโอกาสที่จะ เป็นปัญหาต่อเนื่องนะฮะกาลีสัมพันธ์ถึงเรือนอริสัมพันธ์ถึงเรือนเงินด้วยนะฉะนั้นทำบุญเสริมอย่างที่ผมเรียนซะแล้วก็วางแผนให้ดีๆก็ต้องพูดตรงๆว่าปีหน้ายังเหนื่อยอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS นะคะเกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2545 นะคะเวลาเกิด น่าจะเป็น 01:34 นะวันอังคาร
ครับ
หรือถ้าไม่ใช่ส่งข้อมูลเข้ามาบอกด้วยนะคะเรียนอะไรดี
ก็ดูตามข้อมูลสากลนะครับเกิด 45 เวลาเกิดไม่น่าจะผิดพลาดละปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องแต่น้องเกิดในช่วงฟ้ายังไม่สว่างยังเป็นคนวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์อยู่นะครับ สาขาอาชีพที่ควรจะเรียน พฤหัสในดวงสวยทำงานในแวดวงสถาบันการเงินนะถ้าลุ้นไหวถึงในเรื่องของแพทย์เภสัชกร นิติศาสตร์เน้นในเรื่องของการเป็นนิติกรผู้พิพากษาอันนี้เด่นนะครับปีจรช่วงอายุย่าง 13 นี้นะถ้าที่บ้านมีตำรับตำรานะที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือพอที่ยังใช้ประโยชน์ได้เนี่ยให้นำไปบริจาคตามห้องสมุดต่างจังหวัดครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณนิรชัยนะคะ 8 พฤษภาคม 2536 ค่ะ เวลาเกิด 7:23 น.วันเสาร์ถามพื้นดวงทั่วไปแล้วก็งานควรจะทำอะไรดี
ปฏิทินตรงกับวันเสาร์คนเราสำคัญสุดก็คือในเรื่องของอาชีพนั่นแหละนะครับดาวศุกร์ในดวงสวยที่สุดนะศุกร์ถ้าเป็นในแง่ของการเป็นลูกจ้างก็งานพวกงานด้านการเงินนะครับหรือถ้าจะเป็นในแง่ของธุรกิจก็พวกสิ่งสวยงามเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่นอาหารการกินอันนี้คือสิ่งที่เด่นที่สุดครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณนัทนะคะเกิดวันที่ 19 ตุลาคม 2517 เวลาเกิดเที่ยงคืน 6 นาทีนะคะ ฟ้าสว่างเป็นวันเสาร์ ถามเรื่องของความรัก ตอนนี้โสดอยู่
จ้ะ
ดวงความรักเป็นยังไง ดวงจรความรักเป็นยังไง เสริมยังไง
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 41 แล้วนะครับนะก็ต้องเรียนว่าปีนี้ ยังพอมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะ ดวงของคุณเนี่ยมีช้ามียากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะได้เจอเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนที่ดีนะแล้วก็เด่นในเรื่องของสติปัญญาความรู้นะครับ พยายามทำบุญในเรื่องของที่เป็นคู่นะเชิงเทียนคู่ก็ได้นะหรือถวายแจกันดอกไม้คู่ก็ได้ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณบุษบงนะคะ 5 เมษายน 2530 เที่ยงคืนกว่า คืนวันเสาร์ ดวงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
อันนี้แปลงวันมานะ 5 เมษายน 30 ปฏิทินเนี่ย ตรงกับวันอาทิตย์ เกิดคืนเสาร์ นั่นหมายถึงฟ้าผมจะพยากรณ์บนสมมุติฐานที่ว่าฟ้าสว่างเป็นวันอาทิตย์นะ โอเคฮะอันนี้ก็อนุโลมฮะถือว่าบอกวันสากลมา ปีนี้เรื่องงาน หลังวันเกิดนะที่กำลังจะมาถึงก็ ทายดีนะครับถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแต่จะเป็นในลักษณะของการขยับขยาย แล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้มานะในเรื่องของพวกยวดยานพาหนะถ้ามีความพร้อมหรือมีความตั้งใจ ส่วนสิ่งที่อยากจะฝากให้ระวังก็คือเป็นในเรื่องของพวกอุบัติเหตุ นะปีนี้หลังวันเกิดให้ชีวิตสัตว์10 ตัวนะครับส่วนเบอร์โทรเนี่ยให้ใช้เบอร์แรกกับเบอร์ที่2คือคู่ทรัพย์คู่โชคแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณพาพิชมน 21 มกราคม 2532 นะคะ เวลาเกิดบ่าย 2:32 นาทีวันเสาร์ ตอนนี้ขายหมูปิ้งอยู่ ถามว่าขายอะไรดี แล้วก็ถามความรักกับสุขภาพ
ศุกร์กับเสาร์เป็นซีกศัตรูนะครับก็ในแง่ของของกินก็ต้องเรียนว่า จริงๆแล้วก็ไม่เด่นนะ ดวงนี้ถ้าสนใจศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ผมเชียร์นะหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ นะเครื่องดื่มสมุนไพรยาวิตามินอะไรก็ได้แต่จะต้องทำต่างถิ่นฐานหรือลักษณะสินค้าที่นำมาจำหน่าย จะต้องมีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศนะนำเข้ามาจัดจำหน่ายหรือเน้นลักษณะการขายส่งเป็นหลัก
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบแล้วส่งมาที่ 4221606 พักกันสักครู่ค่ะ
จ้ะ